สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเข้าสวนพริกของแม่อีกแล้วนะคะ พริกของแม่จะเป็นแบบปลอดสารนะคะ ไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ยาฆ่าแมลง เพราะแม่จะเน้นปลูกไว้กินเอง แต่ก็มีแบ่งปันเพื่อนบ้านบ้าง แบ่งขายบ้างตามโอกาสนะคะ พริกไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ต้นต้นไม่ค่อยสูงเลย ต้นเล็กๆเอง แต่ก็ออกลูกดกพอสมควรนะคะ ลูกแดงๆเต็มต้นเลย ไปดูแม่เก็บใกล้ๆนะคะ พริกสุกเต็มต้นเลยเนาะแม่ บางลูกมันก็แห้งแห้งคาต้นเลย แม่เก็บทุกวันไหมพริก
เว้นสามวันเจ็บก็มีบางทีก็เจ็บทุกวัน
เก็บส่งร้านค้าหรือว่ายังไง
เก็บตรงร้านค้าด้าแล้วก็ตากด้าเก็บตาก
อ๋อ ไอ้ลูกแดงๆนี่เก็บตากใช่ไหมแม่
ร้านค้าก็เอากันลูกแดง
อ๋อ ส่งแบ่งส่งร้านค้าด้วย เก็บตากด้วยเนาะ
โลละเจ็ดสิบตรงร้านค้า
อ๋อแม่ส่งโลเจ็ดสิบ
ตากแห้งแล้วก็กลัวพริกป่นขาย
ขายเองก็ได้ราคาดีกว่าเนาะ
หน่วยเขียวๆนี่โลละห้าสิบ
ไหนแม่เก็บแบบไหน ดูแม่เก็บใกล้ๆ
เขียวๆนี่โลละห้าสิบ
อืม
นี่เขียวๆนี่โลละห้าสิบ
อ
แดืงๆนี่แดงๆนี่
ม
เอ้า
<laughs>
แดงๆนี่โลละเจ็ดสิบ
อ๋อ
สามวันเป็นที่ละห้าโล
เขาก็เอาสองแบบเนาะ เอาแดงๆด้วยเขียวๆด้วย
อืมข้าวของเด็ก <coughs> แม่กระตาก ตากแดงมากๆแม่กระตาก
อืม
เก็บตาก ตากทำพริกป่น
ตากทำพริกป่นขายอีกทีนึง แม่ปลูกไว้ทั้งหมดห้าแถว
ห้าเขียวห้าถาด
ห้าถาด ถาดละร้อย
ห้า
ถาดละร้อยต้น ถาดละร้อยต้นนะคะ เก็บเพลินเลยเนาะ ไม่รู้จะเก็บทางไหนดี เยอะเลย
ทำไปชอบทำ ทำแล้วมีความสุข
เข้าสวนทุกวันแม่บอกชอบ ชอบทำเกษตรนะคะ มีความสุข
คือกินเอง
ปลูกกินเอง
สบายใจ
ไม่ไม่ไม่ใช้สารเคมีใช่ไหมแม่ ไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเนาะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ยาฆ่าแมลง กินก็สบายใจ ซื้อเขากินก็ไม่สบายใจ อืม ก็เขาขายไม่ว่าดอกแต่ว่าว่าจะเขาฉีดยาไหมยังไง ไม่แน่ใจ
อันไหนเก็บไม่ทันมันก็เหี่ยวเนาะ
มันเหี่ยวก็ไปตาก
<laughs> มันเหี่ยวแบบเนี้ยค่ะ แม่เก็บไม่ทันนี่
มันเหี่ยวก็ไปตาก
มันเหี่ยวก็เก็บไปตากเป็นพริกแห้ง ถ้าเป็นพริกแห้งล่ะขายโลเท่าไหร่นี่แม่ ตากแห้งแล้ว
เป็นเม็ดอยู่นะโลละร้อยห้าสิบ
อ๋อ พริกแห้งโลร้อยห้าสิบ
แต่ว่าถ้าทำเป็นพริกป่นแล้วโลละโลละสามร้อย
ถ้าเป็นพริกป่นก็โลสามร้อย เพราะว่ามันเป็นปลอดสารเนาะ มันก็จะแพงนิดนึง มันทำยากหน่อยนะคะ
แม่ก็กลัวตำเองเนาะ
แล้วก็ ตำคั่วเอง ตำครกมือด้วย
แม่ก็ทำ
อันนี้แม่เก็บรอบรอบแรกหรือรอบที่เท่าไหร่
อันนี้รอบที่สองรอบแรกยังไม่หมดดีดอกนี่
อ๋อรอบที่สอง
นี่รอบที่สองกำลังขึ้นนี่เนี่ยแท้แง่เลยดกเลยนี่
อืม รอบที่สองมันกำลังขึ้น
กำลังขึ้นรอบ
ไอ้แดงๆนี่คือของรอบแรกมันหลงเหลืออยู่อ๋อ
รอบแรกเก็บยังไม่หมดแม่ไม่มีเวลา
แม่เก็บไม่ทันนะคะ ที่เห็นแดงๆนี่คือของรุ่นแรก
รอบแรกรอบ
รอบแรก
อันยังไม่หมด
เดี๋ยวรอบที่สองเนี่ยมันกำลังขึ้น
มันกำลังขึ้นนิดเดียวอยู่นี่แหละแต่แง่เลยดกด้วยดก
กำลังขึ้นเนี่ยค่ะเนี่ย
นี่
เล็กๆเนี่ยกำลังขึ้น
นี่นี่กำลังดกดกนี่
<laughs>
รอบสองขึ้นนี่
อืม รอบที่สอง รอบที่สองลูกจะเล็กลงหน่อยนึง
จำผิดง่ายๆเลย
เก็บทีละลูก โอ้ย เก็บกว่าจะได้ กว่าจะเต็มถัง
ใจเย็นๆ
เก็บไปเรื่อยๆเนาะ
ไปทำไปเรื่อยๆ
ส่งร้านค้า ปลูกเองขายเองก็จะได้ราคาดีหน่อย พริกที่แดงๆที่เหลือติดต้นอยู่นี่คือแม่เก็บไม่ทันนะคะ ส่วนรุ่นใหม่ที่ออกมาก็จะเป็นลูกเขียวๆ ดกเต็มต้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นพันธุ์อัมพวา แม่จะชอบสายพันธุ์นี้เพราะให้ลูกดกมากๆ แนะนำให้ปลูกติดบ้านเอาไว้นะคะ ปลูกครั้งเดียวก็จะได้เก็บกินกันนานๆไปเลย ปลูกเองกินเอง ปลอดภัยไร้สารพิษ ดีมากๆเลยค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ